โรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์จังหวัดลำพูน
ค่าเทอมเท่าไหร่ มีหลักสูตรอะไรบ้าง และสอบเข้ายากไหม ไปดูกันเลย
โรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์จังหวัดลำพูน เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำจังหวัดลำพูน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นม.1 ถึงม.6 มีนักเรียนราวๆ 3,300 คน โดยมุ่งเน้นพัฒนานักเรียนในทุกด้าน ทางด้านวิชาการและคุณธรรม สภาพแวดล้อมของโรงเรียนสะดวกสบายเหมาะกับการเรียนรู้
แล้วหลักสูตรโรงเรียนมีอะไรบ้างครับ
หลักสูตรและค่าเทอมของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
ห้องเรียนพิเศษภาษาจีน ICP ประมาณ 5,950 บาท ห้องเรียนพิเศษ Gifted Math ประมาณ 4,950 บาท ห้องเรียนพิเศษ MEP ประมาณ 24,450 บาท ห้องเรียนพิเศษ SMTE ประมาณ 7,950 บาท ห้องเรียนพิเศษ STEM ประมาณ 5,950 บาท และห้องเรียนปกติประมาณ 2,950 บาท
หลักสูตรและค่าเทอมของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
ห้องเรียนพิเศษ Gifted Math ประมาณ 6,450 บาท ห้องเรียนพิเศษ SMTE ประมาณ 7,950 บาท ห้องเรียนพิเศษ STEM ประมาณ 4,950 บาท และห้องเรียนปกติประมาณ 2,950 บาท
ข้อสอบเข้าโรงเรียนนี้ยากไหมครับ
การสอบเข้าโรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์นั้น ส่วนใหญ่จะมีความยากในระดับกลางถึงสูง ห้องพิเศษระดับม.1 จะมีความยากระดับสูงกว่าการเรียนห้องปกติทั่วไปเล็กน้อย สำหรับม.4 จะเน้นเนื้อหาชั้นม.3 ขาดการฝึกฝนหรือไม่คุ้นเคยกับโจทย์ที่ต้องคิดวิเคราะห์อาจรู้สึกยากกว่าแน่นอนควรเตรียมตัวและทบทวนเนื้อหาหลักสูตรให้ครบถ้วน
มีคอร์สติวสอบเข้าแนะนำไหมครับ
น้องๆคนไหนที่สนใจคอร์สสอบเข้าม.1 ม.4 สามารถสอบถามเข้าได้ที่แอปเขียวพิมพ์ @ chulatutor อย่าลืมใส่ @ ด้วยนะครับ